ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้ บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากดลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรานะ เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวด ไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเรานะให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส นึกน้อมใจของเรานะ มาหยุดนิ่ง อย่างสบายสบาย แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส นึกน้อมใจของเรานะ มาหยุด อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้ อยู่ตรงไหน สมมุติว่า เรานึก หยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่า ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง เป็นจุดกำเนิด ที่บังเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะ พร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยให้เสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ใจนะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว คำภาวนาก็จะค่อยๆ เลือนหายไปเอง เราก็ไม่ต้องกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะ ให้ รักษาใจนะหยุดนิ่งอย่างเดียว สำหรับท่านที่ชอบ นึกถึงองค์พระ ก็ให้นึกถึงพระพุทธรูป ที่เราเคารพบูชา องค์ใดองค์หนึ่ง หรือนึกเป็นพระแก้วใสๆก็ได้ โดยนึกอาราธนา ให้ท่านมาอยู่ในกลางกายของเรา นั่ง ทำสมาธิภาวนา หันหน้าออก ไปทางเดียวกับตัวของเรา ให้นึกถึงองค์พระไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ นึกให้ต่อเนื่องกันไป ส่วนท่านที่ไม่ถนัด ในการนึกถึงดวงแก้ว หรือองค์พระ อยากจะวางใจนะ ให้หยุดให้นิ่งเฉยๆก็ได้ ให้ทำใจนะ หยุดนิ่งๆเฉยๆอย่างสบายๆตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ก็ได้นะจ๊ะ